โอ้โห เพื่อนๆดูลูกพรุนต้นนี้ คือดกแน่นมากๆเลยจ้า โอ้โห สุดยอดเลย แน่นจริงๆเลย ปกติไม่เคยดกขนาดนี้เลยจ้ะ ยายเต่าจะเข้ามาดูทุกปีเลยจ้า โอ้โห เยอะจริงๆ เยอะมากๆ เพื่อนๆดู แน่น แน่น แน่นจริงๆเลยจ้าเพื่อนๆ โอ้ย เสียดาย เสียดาย ยายเต่าพลาดได้ยังไงเนี่ย โอ้ย พลาดมากๆเลยจ้าเพื่อนๆ โอ้ย เยอะมากๆ เยอะจนกิ่งห้อย เพื่อนๆดู ปกติ ปีหนึ่งทุกๆปียายเต่าจะเข้ามาดู ติดลูกไม่กี่ลูก แต่ปีนี้โอ้โห เพื่อนๆดูไม่โอ้โหได้ยังไง มันเยอะจนกิ่งมันห้อยแทบจะหักลงมาเลยจ้ะ โอ้แม่เจ้า คือเสียดายมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ จิ้มพริกเกลือกำลังอร่อยเลยจ้ะ ดู เปรี้ยวกำลังดีเลย เพื่อนๆดู มันแน่นจนมันห้อยลงมากิ่งมันจะหักไหมเนี่ย ยิ่งช่วงนี้ลมแรงๆอยู่ด้วยเพื่อนๆดู โอ้ my god <laughs> โอ้โห แล้วมันไม่มีคนกินด้วยจ้ะ มันเรื่องของเรื่องเห็นดกๆอย่างนี้ คือดก เขาทิ้งอะจ้ะ โอ้แม่เจ้า แต่บางลูกก็สุกแล้วจ้ะ เปรี้ยวกำลังดีมากเลยจ้ะ โอ้ยายเต่าจะทำยังไงดี โอ้ย ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันดกอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันดกดก ตั้งแต่ยายเต่าย้ายมาอยู่นี่มันไม่เคยดกขนาดนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ ปีนี้โอ้โหมันดกสุดยอดเลยจ้ะ ดกมากๆ ดกไม่ธรรมดา ดกวัวหายควายล้มเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ ไม่เคยเห็นว่ามันดกขนาดนี้มาก่อน ตอนแก่ๆอย่างเงี้ยมันยังเปรี้ยวอยู่จ้ะแต่ พอมันสุกมันจะเป็นสีดำ มันจะหวานมากเลยจ้ะเพื่อนๆ แต่ยายเต่าตกใจว่าปีนี้ทำไมมัน คือมันดกสุดๆเลยอะจ้ะ ดกไม่รู้จะพูดว่ายังไงเลยจ้ะเพื่อนๆ แบบเยอะมาก เยอะจริงๆ อย่าล้มนะเว้ย เสียดายมากเลยเนี่ย โอ้ my god <laughs> ปีนี้ลมก็แรงแรง ฝนตกหรือลมแรงเนี่ย เสียงเหมือนฝนตกเลยจ้ะแต่ เสียงลมหรือเสียงอะไรก็ไม่รู้เพื่อนๆ โอ้ยเต่า <laughs> จะทำยังไงกันลูกพรุนมันเยอะมาก เพื่อนๆดู โอ้ นี่เพื่อนๆดู พอมันสุกมันจะเป็นสีแบบนี้ จะหวานมากเลยจ้ะ โอ้ไม่ต้องซื้อเลยจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆ ดูมันดก โอ้ <laughs> my god ดกแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลยจ้ะ มันไม่เคยดกขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆดูลูกมันแน่น แน่นมากๆ ดูดิ เรียงกันโอ้โหเป็นตับเลย เพื่อนๆดู ดูช่อนี้ ยังกระพวงองุ่นเลยจ้ะ โอ้ เสียงเขาทำความสะอาดถนนจ้ะ โอ้ my god เจ๊เต่าจะทำยังไงเพื่อนๆดู เพื่อนๆเห็นไหมอยากจะซูมให้ดูจังเลย ว่ามันเยอะมันแน่นโอ้โหย มันเยอะมาก เยอะสุดๆ เยอะจนโอ้โห พี่น้องป้องปายเอ้ย มันจะเยอะไปไหนเนี่ย 6 ปีย้ายมาอยู่นี่ ไม่เคยเห็นต้นลูกพรุนต้นนี้ดก เพื่อนๆดูกิ่งมันเริ่มจะหักแล้วจ้ะ แตกเลยจ้ะ มันดกมาก สงสัยยายเต่าจะต้องช่วยมัน My God.